ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอได้ผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งของพี่หน่อยน้องที่เสียว่าเอา
ยื่นกล้องให้แม่ยื่นกล้องให้เลย มีกล้องไหมจะถ่ายให้อ่ะ ไม่มีกล้องไหมแม่ แม่มีกล้องไหม ไม่ไม่ได้ยืมกล้องให้ถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องเอากล้องที่นี่ก็ได้เดี๋ยวโอเคส่งให้ ยืมยืมกล้องให้แม่ถ่ายหน่อย เดี๋ยวยืมยืมให้แม่ถ่ายและและและอ่านถ่ายแม่ลีหน่อยดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายแม่ลีแม่ลีนี่แกมาจากลำพูน เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งมาในกลุ่ม เอาแม่มายุรีคนนึงมา แม่มายุรีมา เออถ่ายคู่แม่แม่ลีแม่ลีเอากล้องนี้ด้วย เนี่ยมาเอ็มน้องวิถ่ายให้ด้วยและอันและอันน้องวิถ่ายให้ แม่มองกล้องกล้องนี้ น้องวิถ่ายน้องวิถ่าย อ่ะแม่มายุรีมาถ่ายนี่นี่นี่สองคนนี้มาจากลีเนี่ยแม่มายุรีมา มามา มามา เอาน้องวิถ่ายให้น้องวิถ่ายนั่นกล้องนู้น อันนี้อันนี้มันนี่ ขอของไม่พี่จุ๋มพี่จุ๋ม ใครอ่ะ พี่จุ๋มพี่จุ๋มอยู่ไหน เดินไปไหนไม่ พี่จุ๋มพี่จุ๋ม
แม่มายุรี
ไปไปไปให้น้องวิถ่ายไป นี่นี่
เอาพี่ถ่ายแม่เลย
แม่แม่น้องวิถ่ายให้แม่มอนหันหน้ามานี่น้องวิถ่ายให้ ให้น้องวิถ่ายให้ มาหันหน้ามานี่มาหันหน้ามานี่ มาหันหน้ามาหาน้องวิ หันหน้ามาหาน้องวิ อ่า เอาแม่ป๊อกถ่าย
แม่เป็นไงบ้างแม่
ให้แม่อีสานหน่อย
เป็นไงบ้างครับ
ถ่ายให้แม่ป๊อกหน่อยนะ แม่แม่ป๊อกมานี้ดิ
หายไวนะครับแม่
มานี้ แม่ป๊อกเดินมา นี่เดินมานี้เดี๋ยวบอกให้
หายยัง
อ่ะ
แทรกไม่ได้สักที
นี่นี่นี่ตรงนี้
ถ้าไปเฝ้าหายเลย
นี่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 ไรอันถ่ายกับแม่ป๊อกหน่อยมาจากอีสาน
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวส่ง standee ไปให้
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวส่ง standee ไปยืนเฝ้าให้
ไรอันกำลังคุยกับแม่ติ๊กอยู่
หายไวนะแม่นะให้กำลังใจเยอะมาก
กำลังคุยกับแม่ติ๊กอยู่ค่ะ
ครับสู้ๆครับ
อ่าแม่ติ๊กโทรมาแล้วคุยกับไรอันหายไวๆนะรถถังของไรอัน
ได้ครับได้แม่นะ อย่ากินแก้งหวยเยอะนะหายแล้วอ่ะ
อ่า ไรอันก็ปากดี
หายแล้วอย่ากินแก้งหวยเยอะ
เออ
นะ ได้แม่สู้ๆครับ
อ่ากำลังใจดีเดี๋ยวรถถังมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อ้อยแป๊บนึงเขาถ่ายอยู่
สวัสดีทุกคนครับ
อ่ะเนี่ยไรอันคนนี้กันนี่ไรอันคนนี้เนี่ยมามาจากอีสาน
สารจ้า
จะเอามองกล้องนี่แม่มองกล้อง
ขอบคุณครับ
เอาเรียบร้อยค่ะ
นะครับแม่รถติดแล้วนะแม่
ลูกชายถ่ายภาพกับแม่แม่ครับ ตอนนี้บริการกำลังพาลูกชายลงข้างล่าง แม่ก็สะกดรอยตาม โอ้ยทางนี้ชันเนาะ ทางชันนะเนี่ย เออชัน เดี๋ยวติดกล้องก่อน
มา นะป้า
ถ่ายรูปกับลูก เอาขอสักรูปหนึ่งลูกหนึ่งลูกน้องวิน้องวิถ่ายพอหน่อย เอาคุณเกดรูปหนึ่งคุณเกดรูปหนึ่งน้องวิน้องวิน้องวิ
แป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาสองคนนะ แม่แม่เพิ่งมาจากอเมริกา
นะครับแม่
เอาแม่หมอถ่ายหน่อยไอ้น้องวิถ่ายแม่หมอถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องวิถ่ายให้อยู่น้องวิถ่ายจ้ะ นี่วิอยู่นะ เดี๋ยวไปยืนฝั่งโน้น ตอนนี้อ่ะแล้วและอันถ่ายกับแม่แมวแม่หมอหน่อย อุตส่าห์มาจากน่านฝนก็ตก อ่ามามาฟังกี่เพลงแม่
มันดีเลยหรือยังไง
บังไหมบังไหม อันนี้ลูกชายจะกลับแล้วค่ะแม่แม่ ถ่ายภาพกันหน่อย แม่เข้ามาจากน่านฝนตกตลอดทางเขาบอก ถ่ายกับแม่เอ๋หน่อยแม่เอ๋ จะได้มีเรื่องเล่า <laughs> นะ
พรุ่งนี้ก็ไประยองนี่นะพรุ่งนี้
เอาเอาถ่ายแม่แอ๋วหน่อย เอ้แม่อ้อยหลบแม่แอ๋วแป๊บนึงเอาแม่แอ๋วแม่แอ๋วแม่แอ๋ว แม่แอ๋วถ่ายภาพหน่อย นี่เดินก็ไม่ค่อยไหวเต้นใหญ่เลยแต่อ่านพายแข็งแรง ครับ เอาแม่อ้อยดอกหาแล้ววันนี้เดินขายมาลัยทั้งวันเลย นี่วันนี้เป็นคนขายมาลัยทั้งวันเลยวันนี้
ขาเป๋เหรอ
<laughs> อ้าวเจอแกล้งแล้วนะ
แม่เปิ้ลอยากกอดอันมั่งได้ปะ
ระวังตกนะระวังตกนะ
ระวังตกนะคะ ระวังตก
ระวังนะเป็น step แม่อ้อยเป็น step แม่อ้อย
อ๋อลูกไปเสีย
ไปแล้วครับฝนลงครับ แม่ก้าวไม่ไหวแล้วแม่บันไดสูง นะ รถตู้เราจอดไหนแต่เราต้องหา หา
พรุ่งนี้เจอกันระยอง
ร ถเราอยู่ไหนเนี่ย
ระยองนะจ๊ะ
รถเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจอดอยู่นู่นไหน ตอนนี้ลูกชายขึ้นรถกลับแล้วครับ
ไปเลยลูกไป
ลงไม่ไหวแล้วทำไงเนี่ย รับหน่อยนม นมรับหน่อย รับแม่หน่อยลูกแม่ก้าวไม่ไหว อ้าวขอบคุณครับ
สวัสดีครับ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 
เฮ้ยไอ้ไอ้กระเป๋าใบใหญ่มาลายอยู่ไหนฮะยะ
เอาไปเก็บรถแล้ว
เอาแล้วรถอยู่ไหน ฮะยะรถอยู่ไหน ครับป๋าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ
ฮะยะไม่ติดรถนะไปลงนะ อันนี้ไปแล้วค่ะป๋าตายไปแล้วค่ะ ฝนลงนะคะ